สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็น ชุดล่างนะคะสิบหน่วย คลิปนี้นะคะจะมีทั้งหมดสองสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเป็นสูตรหลักสิบวิธีคำนวณนะคะใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ หลักหมื่นคูณสามใช้รางวัลเลขหน้านะคะหมุนครั้งที่สองหลักหน่วย ห้าคูณสามนะคะได้ สิบห้านะคะ บวกนะคะ แปดหลักหน่วย ห้าบวกแปดนะคะ ห้าบวกแปดเป็น สิบสามนะคะเลขเด่นตัวแรกคือสาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ต่อมานะคะสูตรที่สองนะคะเป็นสูตรหลักหน่วย วิธีคำนวณนะคะใช้รางวัลที่หนึ่งหลักแสนใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะหลักสิบคูณสาม ห้าหลักแสนนะคะ บวกนะคะ ห้าคูณสามนะคะได้ สิบห้า บวกนะคะ เก้าคงที่ ห้าบวกห้านะคะเป็นสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าเลขเด่นตัวแรกนะคะคือเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ เลขที่ออกนะคะ ห้า ศูนย์นะคะห้าศูนย์ สูตรที่หนึ่งนะคะได้สามสี่ห้า เข้าที่ห้านะคะหลักสิบสูตรที่สองได้เก้าศูนย์หนึ่ง เข้าที่ศูนย์นะคะ ต่อมานะคะ สี่คูณสามนะคะได้ สิบสองนะคะ บวก สามนะคะ หลักหน่วย สองบวกสามนะคะเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกหนึ่งนะคะ ได้เจ็ด สูตรที่สองนะคะ แปดหลักแสน บวกนะคะ ห้าคูณสามนะคะได้สิบห้า บวกนะคะ เก้าคงที่ แปดบวกห้านะคะเป็นสิบสาม สิบสามนะคะบวกเก้านะคะเป็นยี่สิบสองเลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะสามบวกหนึ่ง ได้สี่นะคะ เลขที่ออกนะคะห้า สี่ สูตรที่หนึ่งนะคะได้ห้าหกเจ็ดนะคะเข้าที่ห้าหลักสิบ สูตรที่สองนะคะได้สองสามสี่ เข้าที่สี่นะคะหลักหน่วย ต่อมานะคะ หนึ่งคูณสามนะคะได้ สาม บวกศูนย์นะคะ หลักหน่วย สามบวกศูนย์นะคะเป็นสาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า สูตรที่สองนะคะ หลักหน่วย แปดนะคะหลักแสน บวก ห้าคูณสามนะคะได้สิบห้า บวกนะคะเก้าคงที่ แปดบวกห้านะคะเป็นสิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสองนะคะเลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะสามบวกหนึ่ง ได้สี่นะคะเลขที่ออก สามนะคะสอง สูตรที่หนึ่งนะคะได้สามสี่ห้า เข้าที่สามนะคะสูตรที่สองนะคะได้สองสามสี่ เข้าที่สองนะคะ ต่อมานะคะ ห้าคูณสามนะคะได้สิบห้า บวกเจ็ดนะคะหลักหน่วย ห้าบวกเจ็ดนะคะเป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สูตรที่สองนะคะ หลักหน่วยเจ็ดหลักแสน บวกนะคะสามคูณสามได้เก้า บวกนะคะเก้าคงที่ เจ็ดบวกเก้านะคะเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้าเลขเด่นตัวแรกนะคะคือห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกนะคะหกบวกหนึ่ง ได้เจ็ด เลขที่ออกนะคะสาม หก สูตรที่หนึ่งนะคะได้สองสามสี่หลักสิบเข้าที่สาม สูตรที่สองนะคะได้ห้าหกเจ็ดเข้าที่หก ต่อมานะคะ หกคูณสามนะคะได้สิบแปด บวกนะคะศูนย์ หลักหน่วย แปดบวกศูนย์นะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบใช้ศูนย์ สูตรที่สองนะคะหลักหน่วย หกหลักแสนนะคะ บวก สามคูณสามนะคะได้เก้า บวกเก้านะคะคงที่ หกนะคะบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้านะคะเป็นยี่สิบสี่เลขเด่นตัวแรกคือสี่นะคะสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก เลขที่ออกนะคะ แปด ห้า สูตรที่หนึ่งนะคะได้แปดเก้าศูนย์ เข้าที่แปดนะคะสูตรที่สองนะคะได้สี่ห้าหก เข้าที่ห้านะคะ ต่อมานะคะ หกคูณสามนะคะได้สิบแปด บวก สี่นะคะ หลักสิบนะคะแปดบวกสี่นะคะเป็น สิบสองเลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สูตรที่สองนะคะหลักหน่วย สองนะคะหลักแสน บวก แปดคูณสามนะคะได้ ยี่สิบสี่นะคะ บวก บวกเก้านะคะ คงที่ สองบวกสี่นะคะ เป็นหก หกบวกเก้านะคะ เป็น ยี่สิบห้านะคะ เลขเด่นตัวแรกคือห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งนะคะ ได้เจ็ด สูตรที่หนึ่งนะคะ หลักสิบได้สองสามสี่ สูตรที่สองนะคะ หลักหน่วยได้ห้าหกเจ็ด จับคู่นะคะก็จะได้ สองห้านะคะ สองหก สองเจ็ด แล้วก็ สามห้านะคะ สามหก สามเจ็ด สี่ห้านะคะ สี่หก แล้วก็ สี่เจ็ดนะคะ จับคู่นะคะ สองห้า สองหก สองเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ดนะคะ แล้วก็สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด คลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ